โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง The Best Buy Channel วู้ฮู้ก็วันนี้นะครับผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่ได้ทำมาแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือคลิปนี้ ตึ้งเป็นคลิปที่เอาจากช่องเก่ามารีวิวใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่ได้มาทำนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ทำไมอ่ะ หายัง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง The Best Bite และก็ช่องพี่โอมพาเตรียมทหารนะครับ ตามในรูปนี้เลยคือช่องข้างบนกับช่องข้างล่างนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ควรจะเพียงพอเท่านี้แล้วเนาะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ See you again. บ๊ายบาย.